มาต่อกันที่อีกแม่หนึ่งนี่ก็ตัวแม่ของวงการบันเทิงเช่นเดียวกันนะคะ
อีกแม่ อุ๊ยวันนี้มีแต่แม่ ค่ะ
มีชีวิตครอบครัวไปแล้วนะคะ เพิ่งจะโพสต์รูปโดยพร้อมเพรียงกันกับคุณสามีฉลองครบรอบการแต่งงาน 12 ปีเร็วนะ
เร็วมาก
เผลอแป๊บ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 แต่งงานกันมา 12 ปีแล้วสำหรับคุณนุ่นวรนุชแล้วก็คุณต๊อดปิติภิรมย์ภักดีนะคะ ล่าสุดค่ะ ตัวคุณต๊อดเนี่ยไปแข่งรถที่เบลเยียม ก็แน่นอนว่าศรีภรรยาที่น่ารักก็คงจะต้องตามไปเป็น FC ตัวยงข้างสนามอย่างแน่นอนนะคะ นี่เป็นภาพที่คุณนุ่นวรนุชเนี่ยตามไปเชียร์สามีสุดที่รักอย่างคุณต๊อดปิติ ที่ลงแข่งรถที่สนามแข่งที่ประเทศเบลเยียมนะคะ เรียกว่าโอ้โห มันละมุนละไมหวานเป็นสีชมพูไปซะทั้งหมดเลย แล้วก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเขาเพิ่งจะพร้อมใจกันโพสต์ภาพหวานครบรอบแต่งงานกันมา 12 ปีไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองสำหรับคู่รักคู่นี้นะคะ ถึงแม้ว่าพวกเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นภาพคู่ของทั้งสองคนออกมาบ่อยๆนัก แต่ว่าส่วนมากก็จะมีภาพแบบโมเมนต์กับครอบครัวอะไรแบบนี้พร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่ว่าภาพคู่แบบสองคนอาจจะน้อยไปหน่อยนะคะ แต่ก็บอกเลยว่า พอโพสต์ภาพคู่มาแต่ละทีแต่ละช็อตเนี่ยน้ำตาลมาเต็มเลยจริงๆนะคะ โอ้โหมดขึ้นเฟรมกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าหวานคุณภาพสุดๆ ล่าสุดคุณต๊อดปิติเดินทางไปแข่งรถนะคะที่ประเทศเบลเยียม แน่นอนว่าคุณนุ่นเองในฐานะภรรยาสุดที่รักก็ต้องตามไปเชียร์ไปส่งกำลังใจถึงขอบสนามอยู่แล้ว มีคลิปวิดีโอที่คุณนุ่นเนี่ยปีนขอบสนามถ่ายภาพสามีอยู่ในสนามแข่ง หลายคนเห็นแล้วยิ้มเลยค่ะ แล้วก็ปรบมือให้ดังๆ
อืม
ให้กับความพยายามเบอร์สุดของ FC สุดสวยคนนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วนุ่นเนี่ยยังปล่อยภาพคู่ของเธอกับสามีออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้กดไลค์กันรัวๆอีกด้วย ก็ต้องบอกว่าหวานหวานหวานมาก หวานสุดๆจริงๆ ไม่รู้ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ที่แน่ทุกโมเมนต์ทุกท่วงท่าทุกสิ่งอัน
อืม
สามีนั้นทำให้ภรรยาชื่นใจ
ใช่แล้วตามไปเชียร์แบบนี้ยังไงก็ต้องมีแรงสู้ไหนดูคลิปสักหน่อยคุณผู้ชมปีนรั้วจริงๆค่ะไม่ได้พี่เอไม่ได้โม้นะคะดูการปีนของเขานะคะปีนขึ้นไปแบบนี้เลยคุณผู้ชมนี่ไปให้กำลังใจสามีของเขานะคะเน็ตดิฉันหมุนติ้วๆนี่ค่ะปีนขึ้นไปแบบนี้แล้วอันนี้ก็เป็นสนามแข่งเขาตัดเป็นช็อตแบบช็อตคู่กันแบบนี้ไงนะคะขออภัยสำหรับเน็ตดิฉันด้วย <laughs> หมุนจ้ะคือเขาก็อยากถ่ายคลิปคือคลิปที่เราเห็นเนี่ยเป็นคลิปจากโทรศัพท์ของคุณนุ่นที่ปีนอยู่นี่แหละแล้วเขาก็มาตัดต่อกันข้างบนข้างล่างแบบนี้
ให้ดูว่าเบื้องหน้าเบื้องหลัง
มันเป็นยังไงเอฟ
คลิปเนี่ยที่คุณนุ่นเพียรพยายามในการถ่ายออกมาเนี่ยเบื้องหลังคุณนุ่นนั้น
ต้องปีนขึ้นไป
ต้องทำอะไรขนาดไหนบ้าง
แล้วแคปชั่นเขาบอกว่า FC แหละ น่ารักอ่ะ
ที่สุดอ่ะ
คุณตอยเขาชอบความเร็วจริงๆนะแล้วบางทีแบบบริษัทเขาก็สนับสนุนด้วยรถ
ใช่ใช่
F1 อะไรเงี้ยเขาก็ไปขับเองด้วยนะคะ